สวัสดีค่ะ มานี่สตอรี่นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ ลาวาบุรีรัมย์นะคะ ตั้งอยู่ที่ อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะ ติดถนน หลักเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ก็คือสวนสตรอเบอรี่นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมี ของฝากนะคะ จะมีค่าเดี๋ยวนะดูก่อน ค่าเข้า ชมสวน ถ่ายรูป เก็บสตรอเบอรี่ ท่านละยี่สิบบาท กระทง อันนี้เขาจะมีค่าเข้านะคะ ค่าเข้าไปชมแล้วก็รูปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เขาจะเก็บท่านละยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็ต้นสตรอเบอรี่นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ขายของ เรามาดูกฎกันนะคะ กฎการเข้าชม การเข้าชม เรามาดูกฎการเข้าชมนะคะ ห้ามเก็บกิน กฎข้อหนึ่งนะคะ ห้ามเก็บกิน ในไร่โดยเด็ดขาด ฝ่าฝืนปรับห้าร้อยบาท สอง เก็บลูกที่มีสีแดงเท่านั้น ให้นำมาชั่งที่จุดจำหน่ายขีดละ เท่าไหร่คะห้าสิบบาท สาม ทุกคนที่เก็บ ต้องถือถัง ใครไม่มีถังห้ามเก็บ สี่ ห้ามก่อความเสียหายในสวน ใครทำให้เกิดความเสียหายต้องชดใช้ ห้า ผู้ปกครองต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด หก ก่อนทานล้างให้สะอาด อันนี้นะคะก็คือกฎการเข้าชมสวนสตรอเบอรี่นะคะ โอเคค่ะ เอาละคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ